หยังน่ะเฮ้ยๆไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเอ้าสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ยสวัสดีเด้อสวัสดีวพี่น้องกันเบิดสุขุนเนาะกับบรรยากาศหมู่บ้านใหม่ทางนี้ก็กําลังเก็บบรรยากาศเนาะโอยังอ่ะบ่เห็นเคยบ่เคยเห็นยูน้อยบ่เอาไปไเลยไปไปเอายน้อยสิขึ้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะเ้ อ่ะฮิเราลินใช่ดูเอาเนอะพี่น้องเลยเอาภาพบรรยากาศอยู่ทงฝ้าพูดนะอ่าอู้หูไปแล้วพี่น้องเลยบ๊ายบายบ๊ายบายบินบินตอนกลาตอนคืนนี่ผลว่าแสงขี้ปอบแล้วนี่เนาะไปเลยเนอะ เอามาพี่ก่อนมาโอ้โอโโอโอ้โโ้มาพี่มาพี่ไปเลยมาเห็นบ่ตาตาตาแมงูใหญ่นะมาเด้อมาเด้อไปเลยเห็นนะพีเด้อไปไปขึ้เลยไป้วไปยอ่าไปไปตามลมตามแรงไปเลยอ่เนี้ไปเลยเลอยงลองนร้อย อเปนะอาัากเนาะอัีโอ้หมักอันนั้นเลยหมักเต็บ<ว>ลกก<ห>ุกเลยอืกอันนี้เนาะสะอาดตอนเมื่อ้า <gasps> นนไห่สะอาดทีนีเนาะเนาะสวัสดีนะด้ด้ยยอเลยติงชาดด้ยเพราันอันบินเห็นบินถึงพ้าวหาเนะเฮ้ยเออเนาะงามบ่งามบ่ เห็นบ่เห็นบ่มันไปเลยผู้พี่น้องเลยบินย่องหยองนี่พุดนะได้อยู่เนาะมันลมเอออันมาบินเอาแล้วขึ้นผ้าพอน่ะเอออันมาบินเอาแล้วขึ้นผ้านี่ใส่ใส่ยุ่นได้บ่ได้บ่อบรรจัยบ่สบายดีน้องชายสบายดีเออใส่ยุ่นหันบ่หันยุ่นไปแล้วพูนพูนดำครืดครืดนี่ผู้อ๋อชิคเกิลผ้าพ่อ เอาแท้บ่มั่นใจแท้บ่ใส่เลยเอานี่ลูกยับแล้วัดเตี้ยใส่เอาไงผ้าอิสระมาเลยนี่บ่แตกบ่มันแก่แล้วมันแก่แล้วบ่นี่เอาตัวแก่เลกผ้าแพ้เนี่อัยในบ้านเออสบายดีเด้อทางในบ้านเนาะอ่าเมื่อกี้ย่างไปเบิ่งทั้งพุ้นเป็นในลูกใหม่เนาะอ๋อประเภทนี้นี่คือในลูกใหม่นี่ยแม่นยังเท่าอันว่า ลูกนั oh, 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 oh. Oh. Oh, oh. ่งคุณบออจังได้ขึ้นเฮือนอยู่ือนปูขื่นยาบ่อิงตามหอนะไรกันบเฮ้อสยอโย้ยโยโอ้โหเอาเอาฮึบมาต้องกราบกราบคุณเนาะอ่าโอ้เนาะบ่งเนอเบ่งเดาอวางเนมะฮ่

ไปนี่นนงลงมาอ้บต่ำอ่าอบตึำฮึบตึโอ้ขากนี่งนี่อ่เนาะฮ่าอยาอ่าด้วยด้วยด่อยไปพาไปในเฮือนไดลูกไหมอ่ะเอะผูกผูกผูอยู่ผูเมื่อกี้นี่เนะ Hop, Tùm nó Khắc hóp dùm, hóp dùm, hóp dùm, Ờ dùm, tum dùm, hóp Tùm hóp dùm, hóp Chèo kong lè đi blah nó lõi nó là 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 เราชิดลวิธีไรบาทไงเอาเมืองวิธีเราิลกันพี่้องไงโอ้ยันเลานุ๊กตัวเตกตัวนี้อันนี้น้ำเตกจ้าเพินตัวนี้นะเฮ้น้องมิเอาเอามาดูดน้ำมันก่อนฮะ Mất Thấy ừ. Bị con không Này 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 ngọ Thì bên, ừ. bên kì lê thì nó hề Nghe Nó Hiền đấy, hiền đấy เนาะเอาพี่น้องเลยกินหมกข้าวกอนให้บินทอดสายนะทั้งนี้เห็นแต่เห็นแต่เงาแค่นั้นอ่ะเบื่อไม่มาเลยได้น่ะไปเลยได้น่ะ้องมานะอยู่เช่เนาะเชโปนพี่น้องภาพมุมงสูงอ่าหาแล้วโดนบินเออถ้าเห็นเฉพ่ะบ้านเจ้าขอมเห็นอเฉพาะเบิ้งแม่นี่ในบ้าน เบองนูนอาเบิ่งแม่นน่นี่กดปวดกเปอยู่ฮะเบือนูเออ่นน่ะเมียนบ่นอนตกนตเก่ยร์่อไเออฮัเนี่เราจื้ออยู่เลยฮะจำได้อยู่เน่นอ่แสดงเร้ขึ้นก็ข้าวเนี่ยเบิ่งน้านี่ือฮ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 ือเนอฮืเฮือฮือฮ่อนืองืนฮือออฮเอฮือฮือฮือฮออออือออ้ออ เบบ้างนี่เซบเทมันยิบเขาบ่อนี่เลยเพื่อนอันอนุไยนี่แม่นสิได้มาแล้เพื่อนหระเพื่นอยน้อยได้เสียตัวนี้จ้นี่เลยก่อยดีอนกันอยไม้เกเกเนมั่โอ้เห็ดหนูมุกนะหนมุกได้ก่อน ป็นท่ว่าให้ทั้งง่ายเราเพิ่มแก้นั่นะฮิวเมื่อได้ก่อนนอนเนี่ยเพื่อนๆเอาะวันนี้ไปอันวายางมึอกับบำบุญสวนบ้านนี่กินดิโดยเป็นเนือะไรเนี่ยโดยมีอยู่ในหลังคาหนึ่งกะเป็นเนื้ออะไรสาหัทนักนาสาหัทนี่เนาะไอ้เฮือนหลังนั่นเนาะแต่ว่าดอันนั้นเราบ่มีเครื่องแต่ว่าเรามาเอาแล้วบ่เพราะนั่นพ่อเอาแล้วแต่ฮันแม่นแต่ว่าเอาแล้วก็มีลูกจะ เป็นจักได๋คือบ่บ่เต็มนะบ่เต็ม100ผู้ชายบ่เออผู้ชายผู้หญิงคือกันนี่ยังพ่อแม่ั่นพ่อแม่ก็เ่าเจ้าเห็นเเห็นอยู่เออนั่นทุกมนั่นนักเพื่อนน่ะเซค่ําบ่เพื่อนน่ะเออเจ้าก็ได้เพื่อนน่ะอันเพิ่นเอาไม้ในค่ําเนาะเออแม่นนี่ผู้กินํานี่เนาะแต่ตัวนี้นี่แล้วก็มีครอบครัว อยู่แบบช่างไม่อีกเนาะลายลังอยู่นะแต่แต่เก่เพเพิ่มเพียกเลยค่ไหมเราผ่ามาเอาผ้ามาผ่าเลยผ้าเลยนันเอแล้วจเาแล้ว้เอากระีนี่แหละไอ้กินนี่เลยนะเพนจวดจัดนี่แหละอ่าบถือได้ขึ่นเชยใช่ไหมโดยมือเชยต้องเชยมเชยนลยเนาะเอามาโอ้ผ่าเงาะผ่ามันีผ่าได้เย ตรงนี้ฉุดไปฉุดมันบ่่อบวกกับรรบวกงไปเหมเอาไวปนี่ก่อนยังมึท่านเดินไปยังมึท่านเดินไปที่รถนี่เนาะฝากไว้ก่อนเด้อได้อยู่เนาะไม่ลืมดิสองบาทสี่หกเลยแก่แล้วแก่แล้วเรียบร้อยเพราฟรีแล้วไริการอ๋อโอ้บมกินโมกิ้นดีนะตัวนี้แก่แล้วแก่แห้งแล้วตัวนี้ตัวนี้พอดีจนหลังเปาะเนาะ ลำพันทุกมาค่นะุมหรือ่าโอแกแล้วนี่นะโอ้ยเอาพาลอกไว้ใส่ถุงยางในเมื่อหนมุกอันนัมีแต่ไปสูตรนี่หัวใจจเมีฟีตัวนี้เดี๋ยวผมเตะลงมาเนาะหมาจนเด็กวะเมา่จนเกินกันึเออมั้คผมเมน <c oughs> สมน้องแมกเอาเกเๆนี่แหลเราขอบใจได้ๆข,ขอบใจโอยเจ้าบ,บัวักน้ำเสีมันอยู่นน้ำเสีเหเ้ยนี่เจ้าชิว่าบวักเนี่ยนะถูกนีบ่บ้าแต่หมูบ้าแตหมูชนน้ำพรอนหอมเลยเ้หอมปะหอม,หอมยิงแกยิงมันเลยชดชด

ในบ้านแล้วรุ่นขนาดนี้ยันหมูมาเอาเดี๋ยวกินพ้ะเอากินก่อนนอนจังพากันขามน้ามขามเซรับบาทที่นี่เาได้วน้าได้หทำเลยอนี่ยังยังไปลอยอยู่ไปว้เแท้อ๋อมันมันอันนั้นต้อนก้อน้อิมีวางบางตะลินบ่ อืมเเดียวเดียวได้นะเดี๋ยวมันกิิย่ากอยู่้ตอนมันบ่คชอบกินแล้ว่ขาขึ้นกินแล้วบ่โอ้ยอใจเบนเบงกูเิดากดิยันเยอะเลยเจ้าก็ยังท่วมใเจ้ายงานกล้องเจ้าอย่อยงานกังวะปวด

เอมันนี้กันอยู่อีกหมู่บ้านแห่งหนึ่งเนาะเป็นหมู่บ้านอลา้งน้อยบ้านนี้ก็อลังน้อยบ้านอลังน้อยข่ามเซมบ้างขี่เฮือขี่น้องเยกำลังว่าชิญหยบนั่งรถเฮือเกือบปิ้นเอาคอยกำลังชินั่งแล้วว่านั่งล้วงกันกำลังชิ่ยอนั่งอยู่เนาะ มันบึบุ้มโมลี่มันโดดออกว่าเอาโดดยินปิ้นี่เหมือนเพือนเป็นเพื่อนเบนเนาะเลี้ยงนยดหน่อยวะฮะแมนเห็นอยู่ป้องเห็นอยู่ป้องอเอากินผักพี่น้องเลยเดี๋ยวทางโมลี่เพิ่นไปหาอันน้องอันบ่น้องในในลูกไม้เห่นบ่เฮ้ คือยุ่มมากนะผ่าในว่านะหมอเจาะเลยเอ้ยคิวเราทำในเจาะนะยทำหมอเจาะนี่คผ่าได้ฮะเนอะตัวนี้เราเจาะบ่าตัวนี้กาบมันเกิดเอาไว้เอ็นอุดป่ากาบมันอ่ะไปเก่าบ้านเท่าตะกี้นะเอาไปเช็ดขี้ไก่ไม่มีน่อยหมูจะลงได้อยู่นี่แหละคอยคอยเซียนเราดีแหล้วคอยเซียนเราแล้ว thì nào đây cả à lông con đấy nó vừa ốm mượn nữa phun đấy ma đó rồi đấy นาะเป็นได้บ่ลีเป็นได้เป็นได้นะบ้านเบิ่งก็มีซับกันอยู่เนาะแต่บ่ตนี่อือันไปเบิ่งครัวนึงไปพูดบ่อันนี้บ่เฮือนอันนี้บ่อันบ่บุญเจ้าอันถามนะสิแม่นหลันี่เนาะนบ่ฮาแก่บ่ลูกบ่กินยออยู่เฮือนนี่เป็นโบราณลายอยู่เนาะ อันนี้อันนี้อันนี้ไม้เนอะตุนโอ้หึไม่ยังนะโอ้โลออโอ้ยได้แล้วเออนี่นาะยืนยุบหมดเลยสบายแกมันไวโอ้เ้ายอมาก้อันนี้อันนี้เห็ดยังนิ อันท่อรถนี่ใส่เองเลยเนาะเป็นในได้อ่ายคืออันว่าเอาทออ่อมาทั้งนี้อย่อยางหูเหตุผลนะน,นะเ<อ>ชียงที่มักนะนะแต่ว่ามันบุรีบบุรีคอไรแต่ว่ามักอ๋ออยากอยาก,อยาก,อ,ยากอยากเอาเชียงดังมากเชียงมักอยู่งเขาก็มักเชียงดังไแต่ว่าเวลาติดนนันควนมันอยากทาั้งแกตัวเองนะ <laughs> แต่สิ่งที่มักคือใช่ว่าเฮาขึ้นภูเฮาใช้แพอัดปากมันก็จะหายใจยากนะอือให้ลมมันออกสบายเห็นออกสบายเอ่อเสื่อมสิเองเลยตุ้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 ยคักๆๆ่นเล้ไปเอออันเลอเด้อันนี้พ่นสีใหม่เนาะอันกซอนอืมอันนี้คือสิแม่นปีนมาแล้วบ่นี่โอ้ยตลอดหตลอดเลยบ่ ปีนมากเลยเนาะหลบลอยมากเลยเนาะ,นนะทางมันคือว่าเนาะบืนผู้บื่นเขาบ้านแบบห่างๆางเนาะเฮือนกะอ,อ,อยู่คักจะได้มันเย็นดีไฟฟ้านี่เข่าแต่อึงนะวะปี2019โอ้2019นี่หากาันมาเนาะ หมูแ่งมึงกินได้น่อยเนาะหมู่บ้านหมใหญ่เนาะฮะหมูแ่งสามสบ่มูแดงสามสิบไฟแหงสูงกันสองเส้นพอมาบ้านน้อยเด้เนาะไปเร็วเลเดี๋ยวยังเลาะเบิ่งบรรยากาศหมู่บ้านนี่ก่อนเนาะเต็นหมู่บ้านสบายดีสบายดีเป็นทั้งเนาะเต็นพื่อนเต็นหลังเนาะ ตั้งกันได้พี่น้องไอ้หัวแก่มันกับโมมีเลยมันมีหัวมีสวนนะอันหัวแบบอ้อมเพลอนนะมันในเห็ดแห่งโรคเนาะโลรเบิดพี่น้องเลยโอ้หมักตัวแห่หรือว่าหมักกระเทบเนาะตำมันเอาหัวสินไคใส่เลยผู้ชมเด้คอยเนาะเพิ่อนก็มีอ่าสวนพักเคพืออคอ่อนเลยงัวเนาะงัวอ๋อก็เอะใจเฮือนหลังนะ กระลุมบ่เนาะเดี๋งกนอนพี่น้องเลยส่วนตังัเตยงแล้วมังรัตงแกินครับโอ้มีข้าเลยข้าเย้อันไี้เยในบ้านนี่บ้นี่บ้นังิงไฟนั่งจากแต็เนาะโอ้กบมขามใหญ่ดิ นาวว่ะนาวสะง,ง,สง,งียบสะงีบเหมือกยังคนาวานะเ <c oughs> ฮือนไทยเจ้านี่คือคักแท่นี่บอกเอ็เป็นน,นากลุ้มเลยนลนเน,นาะโอ้ฝากลุ้มเลยนลเลยนะาะฝาขงังวคุณสามารถเอามาเห็ดอันว่าหลางังคาได้เห็นไหม เนาะเครือหนือเล่านี่ะฮเฮือนบ่คงสิเป็นเล่าแหอือเฮือนเนาะนี่กลมมเลยพี่น้องูีหัวอยู่นักเว้านี่นะเนาะมันก็หัวคือกันน่ะมันเป็นหุ่งอยู่อต้นมะขามต้นนีเนาะเจ้าบ่ต่ำกว่า4-50ปีนะต้นนี À, xuống cả đấy phù nhanh Ngày... ừ, phù nó tham gia sát cả suốt đâu bỏ suốt lên nó bên này bên này phù ừ, tuyển hương cao cao phù han phù han cái gì đền thang à. À, Hảo, cái gì là đi nào vậy Nam phần xe nam, bà đàn bóp chuột bà đi sếp nam bao nam bà đàn bóp nam liệt bóp bà nè bóp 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 bơi เอ,อาเอาซาพี่น้องเนาะรีวิวหมู่บ้านพี่น้องอสำหรับคลิปนี้ก็ได้ระวังนังกินกปะซาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไม่เตะลัมลาก่อนพี่นอ้องพบเจอกันใหม่คลิปหน้า <ปะ S 1> ขอบคุณขอบคุณแฟนพี่น้องขอเอฟซีเด้อที่เข้ามาติดตามนะครับส้มเนาะสวัสดีพี่น้องปะบ๊ายบาย